เช้านี้ก่อนทุกท่านไปทำงาน พระอาจารย์ก็นึกถึงคำที่ว่า นับจากนาทีนี้ไป อะไรที่แล้วก็แล้วไป ก็ต่างคนต่างอยู่ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกเลย จริงๆนะโยม แต่ละวันเนี่ยเรามีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนอื่นมากมายเยอะแยะ แต่จริงๆมันต้องมาจบที่ตัวเราเอง ถ้าไม่จบที่เรา มันจะไม่เบาที่สุด ถ้าหากว่าเลือกที่จะจบที่เขา ขอให้คุณจบได้ไหม ขอให้คุณจบได้ไหม เขาคือเขา เราคือเรา ถ้าหากว่าไปขอให้เขาจบ เขาจะจบไหมก็เขาคือคนละใจกับเรา หรือแม้แต่เราเองเราก็ยังไม่คิดที่จะจบด้วยซ้ำ เมื่อเราไม่คิดจะจบ แล้วก็ไปอธิษฐานใจขอให้จบกันเสียทีนะ นับจากนาทีนี้ไปนะ อย่าเกี่ยวข้องกันอีกเลย อย่าเดินเฉียดกันอีกเลย ขอให้มันผ่านไป ต่างคนต่างอยู่ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย แต่เรายังเบียดเบียนตัวเองอยู่ด้วยกัน เอาเรื่องเดิมมาคิด คิด คิดอยู่อย่างนั้น เขาอาจจะจบแล้วก็ได้ แต่เราอาจจะไม่จบเองก็ได้มั้ง งั้นวันนี้เป็นวันเริ่มต้นทำงาน ก็ขอให้เราทุกท่านทำงานแล้วอย่าไปกระทบกระทั่งอะไรกับใคร ชีวิตก็แบบนี้เอง โลกนี้เราเดินอยู่ด้วยกันบนโลกเดียวกัน มันก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา ถ้าเราคิดจะขออโหสิกรรมจากใคร ก็ต้องให้อภัยตัวเองก่อน แล้วก็หยุดที่จะสืบสาวราวเรื่อง เรื่องบางเรื่อง มันต้องจบ และมันไม่ได้จบที่คนอื่น ต้องจบที่เรา นิ่งๆไว้ ใครจะมาตอแยอะไร เราจะไม่สะเทือนเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเราฝึกจบที่ใจของเราเองได้ อย่างนี้ก็ดี ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ